สวัสดีจ้า เดี๋ยวจะพามาชมร้านเอเชียนะคะ แม่จะพามาซื้อพริก มีทุกอย่างนะจ๊ะ ร้านเพิ่นกะมีทุกอย่าง เพิ่นสั่งมาจากเมืองไทย เดี๋ยวแม่จะพาไปซื้อผัก จะให้ดูว่าราคาเท่าไหร่ อันนี้ ติดราคา กระชาย คือบ่มีราคาหึ อันนี้ไง ราคา เดี๋ยวให้ดู อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 80 บาท 70 บาทบ้านเรา นี่จ้ะ พริก มีทุกยี่ห้อ อันนี้ร้านอยู่ที่ลันสแบกนะคะ ผักเม็กก็มีด้วยจ้ะ อันนี้ อุ้ย ผักมีแต่งามๆ เลยจ้า ผู้ใดอยากได้ ถามมาได้ เดี๋ยวตอบในคอมเมนต์ค่ะ ที่อยู่ว่าเพิ่นอยู่ไส ร้านเพิ่นอยู่ไส ของหลายหลาย แต่ผักสด เพิ่งมาเทื่อแรกคือกันจ้ะ ลอตเตอรี่เพิ่นก็มีเด้อจ้ะ เดี๋ยวจะเลือกไปสักสี่ใบ เผื่อได้รางวัลที่ 1 คันถูกเพิ่นรับขึ้นเงินให้พร้อมเด้อจ้ะ สบายมาก เดี๋ยวพาชม มีทุกอย่าง ทุเรียนก็มี บักหุ่งก็มี สดสด มะม่วงก็มี หมากม่วง อุ้ย เป็นตาแซ่บบ่ ผู้ใดอยากได้สั่งเด้อจ้า เพิ่นส่งอยู่ เพิ่นส่งทางไปรษณีย์ให้พร้อม มะม่วงเบาใต้ อุ้ย ไผเจอคลิปนี้นี่ รับรอง อุ้ย มีทุกอย่างเลย เดี๋ยวจะให้ที่อยู่ไว้ใต้คลิปนะคะ ใครอยากกิน แม่ค้าส่งนะ แต่ต้องสอบถามแม่ค้าก่อน <laughs>
ส่งจ้าส่ง
น่า แม่ค้าบอกว่าส่ง
ส่งทั่วเยอรมันเอ้ยส่งทั่วยุโรป
ส่งทั่วเยอรมัน ทั่วยุโรปด้วย สินค้าเยอะมาก
วันนี้ส่งไปสองคันรถใหญ่
แม่ค้าส่ง หูย ใครอยากกินมะม่วง ให้ดูสดๆเลยค่ะ ปลาตะเสียบค่ะ เพิ่นส่งให้อยู่เด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากกิน เดี๋ยวพามาดูตู้ปลา ผู้ใดว่าบ่สะใจมาเลือกเองเด้อจ้า อยู่ร้านเพิ่น เดี๋ยวให้ดู กุ้งกับปลาหมึก ปูก็มีเด้อจ้ะ อันนี้ใครที่ชอบ เท้าไก่ ตีนไก่ อุ้ย กุ้งตัวใหญ่มาก เดี๋ยวจะเอาไปหนึ่งถุง นี่ถุงจักบาทนี่ 3 ออยโร 99มีทุกอย่างค่ะ ข้าวก็มี ตะไคร้ ปาดตะไคร้ เป็นมัดบักใหญ่เลยจ้ะ นี่ ราคา หน่อไม้ก็มี เห็ด ปลีกล้วย โอ้ กล้วยน้ำว้า เบิ่งเอาเด้อจ้ะ ผู้ใดสนใจ สตอก็มีนะคะ มีหลายอย่าง หลายคัก มาเลือกเอาเด้อจ้า
โลละ 10 หมดทุกอย่างนะคะ โลละ 10
โลละ 10 ว่าซั่น
ไปประทัน ไปประทัน
แม่ค้าเพิ่นว่า เดี๋ยวไผมาบ่ถืก เดี๋ยวหนูเขียนที่อยู่ไว้ข้างล่างใต้คลิปเด้อจ้า บักขามเพิ่นก็มี ใบย่านางก็มีสดๆ เลย โอเคนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันรอบหน้า เดี๋ยวจะพามาช็อปใหม่ สวัสดีค่ะ